หากใครต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ Oat Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับผมเป็น full team อาร์เซนอลนะครับผมในงบประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะครับนะ บอกเลยว่าทีมนี้นี่คือได้ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านถือว่าโอเคเลยนะนักเตะที่ใช้ได้หลายคนเลยนะเนี่ยก็นักเตะที่จัดก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนักเตะที่เราจัดกันนะครับว่ามีใครกันบ้างนะอาร์เซนอลงบ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นที่เราจัดกันนะครับใน full team อาร์เซนอลนะครับงบ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับสิบเอ็ดคนนะ ก็บอกเลยว่าได้ตัวโถก็ประมาณเน้นไปประมาณทางยุคเก่านะแล้วก็ได้ boost ไอ้นี่ด้วยนะครับอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายด้วยนะครับนะได้ boost นี้ด้วยนะถือว่าโอเคนะเน้นไปทางอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายนะครับโอเคเนาะ ก็นักเตะเดี๋ยวเริ่มที่ตำแหน่งกองหน้าเลยนะครับเทียรี่อองรีนะครับสามแสนล้านนี่ได้อองรีแน่นอนตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็แพงนะแต่ว่าก็คุ้มราคามากเลยนะ ซื้อมาตอนนั้นประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านเองตอนนี้มันไปแสนล้านแล้วนะแม่งเป็นตัวที่เก่งมากนะอองรี แอล เอ็น นะครับ ก็เนี่ยความเร็ว speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบจบสกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะเริ่มต้นความเร็วเลี้ยงเร็วอองรีเป็นตัวที่เร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้คือข้อดีมียิงไกลด้วยนะครับถือว่าน่าเล่นมากเลยนะสำหรับอองรี แอล เอ็น นะครับผม เนาะก็พื้นฐานรู้ๆอยู่นะเร็วคมยิงปั่นโกงยิงไกลก็น่าจะโกงขึ้นนะเพราะมี long shot นะครับ ราคาอย่างที่บอกไปแล้วนะได้มาประมาณ แปดหมื่น ล้านนะครับ โอเคเนาะ มาที่ปีกขวาครับบูกาโยซาก้านะอันนี้ก็คือมันได้ boost ของยุคเก่าไปแล้วก็ปีกขวาเล่นเป็นซาก้าแล้วกันจริงๆจะปีกขวาจะเป็นลุงเบิร์กเนาะแต่ ไม่มีขายเลย ICON นะครับก็เล่นเป็นซาก้า เอช จี แล้วกันนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวนี้พิ้วเร็วมากนะครับยิงก็ยิงปั่นโกงด้วยนะครับแต่จุดเด่นคือโคตรเร็วโคตรพิ้วเลยนะซาก้านะครับ ปี เอช จี ก็จะเป็นปีใหม่ล่าสุดเลย เอ ไอ ดี เหมือนกันนะซ้ายห้าขวาสี่นะซาก้า นะครับถือว่าเก่งเลยตัวนี้นะ full อาร์เซนอลปีขวานะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณได้มาประมาณ ห้าหมื่น ล้านนี่แหละนะซาก้าก็แพงนิดนึงแต่ก็โอเคนะครับก็เก่งอยู่ นะตัวต่อมาเป็นหน้าคู่นะเป็นออกแนวเป็นทางหน้าต่ำนิดนึงนะเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับจริงอยากเล่น เอช จี มากเลยถ้างบเขาสักประมาณ ห้าแสนนะไปเอา เอช จี แล้วนะ ไอ้เบิร์กแคมป์ เอช จี นี่มันประมาณ สองแสนล้านอะแต่คือมันได้สองเท้าไง ปีนี้ก็ drop ลงมาหน่อยเป็น พี แอล เอ็น นะ นะครับก็ปีนี้คือไม่สองเท้าขวาห้าซ้ายสี่นะแต่ปี เอช จี แม่งสองเท้าแล้วมียิงไกลด้วยเท่ากันนะครับแต่ข้อดีคือปีนั้นสองเท้าไงน่าเล่นเหมือนกัน แต่ถ้างบเหลือเนี้ยคือมันแพงเกินไปอันนี้มันประมาณ ห้าหมื่น ล้านเองนะครับปีนั้น เอช จี อยู่ สองแสนล้านอ่ะ แต่ปีนี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะเป็นตัวที่จ่ายบอลได้ยิงไกลได้นะยิงปั่นโกงด้วยนะครับสำหรับ เดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ เนาะใช้ได้อยู่นะเป็นหน้าคู่กับอองลีนะเป็นคู่เป็นทางหน้าต่ำนะครับ โอเคเนาะ มาที่ปีกซ้ายปีแลสนะครับได้ boost ของ อาร์เซนอลยุคไร้พ่ายด้วยนะครับก็เลือกเป็น แอล เอ็น จริงอยากได้ ICON แต่ว่าไม่มีขายเลยนะก็เลยเอา แอล เอ็น มาเล่นก่อนอนาคตค่อยอัพเพิ่มเป็น ICON ก็ได้ นะครับผมก็ตัวนี้ก็หมื่นล้านเท่านั้นนะครับไม่แพงมากนะ stat ก็ถือว่าใช้ได้ความเร็วมี พลังแฝงก็โอเคนะพลังแฝงนี่เหมือนซาก้าเลยเลี้ยงผ่านกับปั่น นะครับแล้วก็ยิงโค้งเนี่ยเขาปั่นโกงมากนะปีแล้วนะยิงโค้งหนึ่งร้อยสิบเก้าโคตรเยอะนะครับเป็นตัวที่ปั่นโกงอีกหนึ่งตัว นะครับแต่เน้นปั่นแต่ยิงไกลน่าจะเบาอยู่ยิงไกลไม่ค่อยได้ได้ปั่นมากกว่านะครับ นะปีแรกก็ประมาณนี้หมื่นล้านนะไม่แพงมากนะครับ มาที่ ซี เอ็ม สองคนนะอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายก็ ซี เอ็ม สองคนนี้แน่นอน เปอร์ตีเอ้ยวิเอล่านะครับปี Best World Cup ไปเลยเพราะเราเล่น ซี เอ็ม เป็นออกเชิงเกมลุกด้วยเกมรับด้วยนะครับแต่เน้นไปทางเกมลุกเยอะนิดหน่อยนะเพราะเล่น ซี เอ็ม นะครับก็จะเป็นวิเอล่าปี Best World Cup นะครับ stat ซี เอ็ม คือมันเยอะกว่า ซี ดี เอ็ม มาเพิ่งเคยเจอนะวีล่าปีนี้ปีแรกนะที่ ซี เอ็ม มากกว่า ซี ดี เอ็ม นะครับ นะเป็นปีที่เด่นไปขึ้นไปทางเกมลุกนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังเกมรับได้เหมือนเดิมนะแน่นเหมือนเดิมเรื่องเกมรับ นะครับผมนะก็ถ้าเทียบกับ พี แอล เอ็น หรืออะไรเงี้ยก็ค่าจบสกอร์มันจะเยอะมากเลยนะเป็นเป็นวีล่าที่ค่าจบสกอร์เยอะนะครับปีนี้เนาะ แล้วเราเล่น ซี เอ็ม ด้วยก็ขึ้นไปทางเกมลุกทำเกมลุกได้ยิงได้ประมาณนั้นนะครับวีล่า นะปี Best World Cup ก็ประมาณเนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่าล้าน ห้าหมื่น ล้านเนาะ ประมาณนั้นก็ถือว่าเก่งนะตัวนี้ยิงเยอะมากนะครับในที่เล่นมาเนาะ คู่กับอีกคนหนึ่งครับเอมานูเอลเปอร์ตี Best World Cup นะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะยิงไกลโกงเหมือนกันนะครับ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ได้หมดนะครับ นะพลังแฝงก็เหมือน ICON นะมีปอดกับยิงไกลนะครับ Best World Cup ก็ถือว่าเก่งอีกตัวหนึ่งคู่กันทั้งยิงได้เกมรับได้นะสองคนนี้นะ ก็ราคาไม่แพงมากนะสามหมื่นล้านนะครับเปอร์ตี Best World Cup นะมาที่แบ็กซ้ายก็จะเป็นกาเอลคีชีนะครับก็จะได้ boost ของ อาร์เซนอลยุคไร้พ่ายด้วยนะครับ เป็น อี บี เอส บวกแปดราคาไม่แพงด้วยนะ สามพัน กว่าล้านเองนะครับ ความเร็วได้เลี้ยงบอลเร็วด้วยรูปร่างก็โอเคนะครับเกมรับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคีชีเนาะ นะครับผมอีกตัวต่อมาก็เป็นวิลเลียมซาลิบา เป็นยี่สิบสอง ที เอส เลยละกันเพราะว่ามันใช้ได้อยู่นะรูปร่างใหญ่แล้วก็พอมีความเร็วด้วยนะซาลิบา นะครับราคาก็ สี่หมื่น ล้านนะซาลิบาก็ถือว่าแพงนิดนึงแต่ก็ใช้ได้อยู่ฟูอาร์เซนอล คู่กับนี่เลยครับโซแคมเบล พี เอช จี นะครับแม่งถูกมากเลยนะ stat ดีแต่ว่าแค่ สามหมื่น ล้านเองนะ โซแคมเบล เอช จี นะครับ เล่นจริงนี่คือมันเร็วชนแน่นแล้วก็แบบโอ้โหทุกอย่างคือดีมากนะเกมรับคือดีคือแน่นมากนะครับโซแคมเบล นะตรงนี้ก็แนะนำเหมือนกันสำหรับฟูอาร์เซนอลแต่ข้อเสียนิดนึงคือพลิกตัวช้านิดหน่อย นะครับแต่ก็เล่นได้อยู่แล้วมันเน้นชนนะไม่ต้องพลิกตัวนะเน้นวิ่งไปชนประมาณนั้นเนาะ แล้วก็แบ็คขวาเป็นเดบูชีนะครับ ถ้างบเหลือนี่ก็ว่าจะไปเอา ปี ยู พี บวกแปดอยู่นะก็ใช้ได้นะปีนั้นเก่งกว่าแต่ปีนี้ก็โอเคเหมือนกัน นะเปิดบอลดีมีความเร็วพอได้วิ่งได้นะชนได้เข้าปะทะได้นะครับประมาณนั้น ราคาไม่แพงเหมือนกันเดบูชี สามพัน ล้าน สี่พัน ล้านเท่านั้นเอง แล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับอารอนแรมสเดลนะครับผม ใช้เป็นปีไลท์นะ เอ พี ตัน เหลือแค่ปีไลท์ละ <laughs> ก็ปีไลท์ใช้ได้นะ ซีบวกห้าใช้เรียบร้อยก็ถือว่าโอเคนะเซฟได้อยู่นะแรมเดลประตูตัวเล็กแผ่นเนี้ยเหนียวนะครับ นะสำหรับอารอนแรมเดลนะครับผมโอเคเนาะ ครบสิบเอ็ดคนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในทีมกันว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันไป โอเคครับผมก็มาอยู่กันในทีมแล้วนะสำหรับอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายนะครับผสมกันกับปีปัจจุบันด้วยนะครับแต่จะเน้นไปทางยุคไร้พ่ายนิดหน่อยนะครับ นะก็จะเป็นแผนนี้เลย สี่ สี่ สอง นะครับอองลีเป็น แอล เอส นะเบิร์กแคมป์เป็น อาร์ เอฟ นะครับมันจะเป็น ซี เอฟ ไง คือเบิร์กแคมป์ถ้าไปเล่นกองหน้า stat มันลดไปสอง stat อะ แต่อองลีทั้ง เอส ที ซี เอฟ มันเล่นได้หมดเลยนะก็ถือว่าดีเหมือนกัน นะครับแต่เบิร์กแคมป์มันเล่นหน้าต่ำ stat เท่ากันกับอองลีก็เลยเล่นเป็น อาร์ เอฟ ละกันนะครับอองลีก็เป็น แอล เอส เนาะ ปีกก็จะเป็นปีแลสกับซาก้านะครับ นะกลางสองคนกลาง ซี เอ็ม ของเราเป็นเปอร์ตีกับวิเอล่านะ นะครับผมบอกเลยว่าวิเอล่านี่เก่งกว่าเปอร์ตีมากนะพอเป็นปีนี้รู้สึกว่าแบบวิ่งขึ้นเติมเกมยิงดีด้วยนะครับเติมเข้าไปในกรอบดีด้วยนะวิเอล่า นะครับ นะแบ็กก็คีชี่กับเดบูชี่เนาะ หลังก็แคมเบลกับซาลิบานะครับประตูก็แรมเดล คือมันจะได้ boost อาร์เซนอลยุคไร้พ่ายด้วยนะครับแล้วก็ได้ boost คู่กันอองลีกับเบิร์กแคมป์ก็จะเป็น boost เนี่ย อาร์เซนอลดูโอนะครับเป็นจบสกอร์คู่คุมบอลนะอย่างละบวกหนึ่งนะครับคู่ให้สองคนนี้ให้อองลีกับเบิร์กแคมป์นะก็ได้จบสกอร์ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลยุคไร้พ่ายนะครับสองพันสาม สองพันสี่นะครับก็จะได้เป็นความเร็วบวกสามเลยแล้วก็สมดุลบวกสองความเร็วบวกสามเยอะมากนะเอาจริง นะครับก็บวกให้วีเอล่านะเปิดตีไม่ได้นะได้ปีแลสวีเอล่านะครับที่บวกความเร็วจริงๆ boost ความเร็วเนี่ยถ้าไม่เนี่ยไปบวกให้อองลีแม่งจะอองลีแม่งจะเร็วขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะ แต่ไปได้ boost จบสกอร์มันก็ก็ดีอะแต่ว่ามันบวกแค่หนึ่งไง นะถ้าให้เบิร์กแคมป์ด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันได้ boost ของไอ้นั่นแทนอะ ดูโอแทนก็เลยนั่นแหละตามนั้นได้เลยไม่ได้ความเร็วเลย นะก็จะได้คีชี่ก็ได้นะครับความเร็วบวกสาม โซแคมเบลก็จะได้ความเร็วบวกสามเหมือนกันเนาะประมาณนั้น ก็จะดูเร็วเลยโซแคมเบลแม่งทั้งแน่นทั้งเร็วนะครับร้อยยี่สิบห้าโคตรเร็วเลยนะ คีชี่ก็ได้ด้วยนะครับร้อยยี่สิบสามนั้นเร็วมากเลย วีล่าก็จากช้าๆนิดนึงเป็นความเร็วร้อยยี่นะบวกอีกสาม stat นะครับความเร็ว ก็ถือว่าดีนะ แล้ววีล่าแม่งเติมเกมดีด้วยนะครับแล้วก็ไปซื้อสำรองมานะเป็น เยนไรท์นะเป็นสำรองกองหน้านะครับทั้งสองคน ก็ถือว่าเล่นได้นะเร็วทะลุช่องดียิงได้ด้วยสองเท้านะครับเยนไรท์ ประมาณนี้เนาะสำหรับ full team อาร์เซนอลงบ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะ เอ พี มันเหลือสองเดี๋ยวก็อนาคต เพิ่มประตูหรือว่าเพิ่มแบ็คขวาก็ได้นะ เอ พี ก็จะเต็มพอดีหรือไม่ก็ อัพเบิร์กแคมป์เป็น เอช จี อะไรเงี้ยก็ เอ พี ก็เต็มพอดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว team color เราก็ให้ดูไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูแท็กติกทีมกันนะครับอาร์เซนอลใช้แผนนี้แท็กติกนี้เลยนะ สี่ สี่ สอง นะครับ เกมลุกดีนะแต่เกมรับก็ช่วยได้ต้องพยายามบังคับเกมรับดีๆหน่อยนะครับ ก็จะแน่นนะแต่จุดเด่นเลยคือเกมลุกนะขึ้นเกมกันดีมากนะครับตัวลุกแบบสอด แดนกลางคือสอดเข้าไปทำประตูเยอะนะอย่างวีเอล่าอะไรเงี้ยสอดเข้าไปทำประตูบ่อยมากนะครับ แท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้เลย นะครับ โอเคเนาะ ครับก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team อาร์เซนอลเน้นไปทางยุคไร้พ่ายนะครับ จะโหดจะโกงขนาดไหนนะครับผมไปดูกันป่ะ ก่อนที่จะไปดูไฮไลท์นะครับเรามารับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับนี่ก็คือคีย์บอร์ด gaming Tsunami เจ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สี่ Series Mechanical Gaming Keyboard นะครับเป็นคีย์บอร์ด Mechanical แบบ Full Body หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่ ปุ่ม มี Mechanical Switch ให้เลือกถึง สาม แบบ Blue Switch Red Switch และ Brown Switch มาพร้อมไฟ อาร์ จี บี ทะลุปุ่มตัวอักษรทั้งไทยและอังกฤษ ปรับไฟได้ถึง ยี่สิบสอง โหมด การใช้งานกดได้ถึง สิบ ล้านครั้ง มาพร้อมการเชื่อมต่อสายเคเบิล Type C แบบถอดได้ แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Campaign แปด เดือน แปด นะครับ รับส่วนลดจุกๆ แปดสิบแปด บาท และส่วนลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และฝากทุกคนนะครับไปกดติดตามช่อง YouTube ของ Tsunami และร้านค้าของ Tsunami ใน Lazada ด้วยนะครับ ในร้านค้ามีสินค้าลดสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากกันด้วยนะครับทุกคนไปไปดูไฮไลท์กันต่อไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team อาร์เซนอลเน้นไปทางยุคไร้พ่ายกันนะครับนะช็อตนี้เบิร์กแคมป์ไหลต่อให้อองลีครับยิงติดแต่ช็อตที่สองจะยิงโดนสกัดขาไว้ครับได้จุดโทษไปเลยครับอองลี โอ้โหกำลังจะง้างยิงเลยเท้าซ้ายนะครับแล้วช็อตนี้วีเอล่ามายืนอยู่ ยังไงเปลี่ยนให้อองลียิงนะครับ ขออองลียิงก่อนอุตส่าห์เรียกจุดโทษได้ ก็ลากไปครับซ้ายบนตรงนี้ก็เรียบร้อยครับพุ่งถูกแต่ก็เซฟไม่ได้นะครับ มันต้องกะจังหวะเป๊ะจริงๆนะถึงจะเซฟได้นะลูกนี้นะลูกยิงจุดโทษลูกนี้นะ นะครับ แต่ช็อตเซฟได้ก็มีแต่ว่าต้องกะอย่าให้ถูกนะครับผม อ่าช็อตต่อมาครับซาก้า first touch ไปมันเร็วมากเลยนะซาก้าเวลาแตะ first touch แม่งวิ่งพุ่งมากเลยนะเร็วกว่าปีแรกอีก และช็อตนี้ซาก้าสอดขึ้นไปแล้วครับผมหลุดมาเอี้ยวซ้ายปั่นเรียบร้อยเลยครับผมบูกาโยซาก้า ส่วนมากจะไปริมเส้นและเปิดมากกว่านะแบบปาดเข้าในอะไรอย่างนี้แต่ช็อตนี้ได้ยิงปั่นอยู่ก็โอเคนะครับ หลุดมาปั่นตรงนี้ก็สวยงามมาปั่นคมอยู่แล้วซาก้านะ ตอนนี้ซาก้าครับบังไว้ก่อนมาที่เวียร่า เปิดตี ข้างล่างโล่งเลยครับปีแลส first touch หนึ่งทีโยโค้งๆให้อองลีมงครับผม ลูกนี้ก็หม่งไม่ได้แรงนะแต่ประตูเขาแบบว่าแบบเซฟไม่ดีไงทำท่าเหมือนแบบ <laughs> ยังไงไม่รู้นะ ทำท่าแบบกลัวบอลไงไม่รู้ก็เลยเซฟไม่ได้นะครับ ต่อมาครับปีแลสมาให้วีร่า เบิร์กแคมป์ต่อนี่เลยครับบูกาโยซาก้าหลุดมาริมเส้นปาดเข้าในมาที่คีชี่ครับผมโอ้โห ทับขวายิงเข้าไปเนี่ยคีชี่เติมเข้ามายิงในกรอบบ่อยมากนะ แล้วขวามันสี่มันก็เลยยิงพอยิงได้อยู่นะครับแบบ low drive พุ่งๆเข้าไปนะครับ กับเอลคีชี่ ตอนนี้ซาก้ายึกยักครับผมมาให้เบิร์กแคมป์ เบิร์กแคมป์ดึงหนึ่งทีมาให้เปอร์ตีไม่ยิงมาให้วิเอล่า low drive เข้าไปครับผม เนี่ยนะอันนี้เริ่มยิงแล้วใช่ไหมอยู่ในกรอบมันยิงได้นะ ยิงในกรอบถือว่าคมอยู่แต่ถ้านอกกรอบไม่ค่อยเท่าไหร่นะวีล่าแต่เติมมายิงในกรอบดีมากนะครับวีล่า best World Cup ตอนนี้มาที่อองรีครับอองรีหาเพื่อนก่อนแล้วมาข้างล่างแล้วปีแรด ปีแรดล็อกหนึ่งที ปีแรดย้อนมาให้อองรีแปะมาให้วิเอล่า low อีกแล้วครับผมหันหลังยิงก็เข้านะ คือปีนี้ข้อดีคือค่าจบสกอร์มันเยอะไงเรื่องการยิงประตูในกรอบอะไรเงี้ยมันถือว่าโอเคอยู่นะ ครับได้แบบ low drive อะไรในกรอบจบสกอร์ในกรอบนี่คือคมอยู่นะแต่ถ้าให้ยิงไกลนอกกรอบเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับลองยิงดูแล้ว อ่าช็อตนี้เวียร่าครับจ่ายมาให้อองลีอองลีมาให้เบิร์กแคมป์ต่อไปที่เวียร่า low ซ้ายเห็นไหมนี่ซ้ายสามนะเว้ย โอ้โห เนี่ยมาบอกแล้วเวียร่าแม่งเก่งมากในทีมแบบเนี้ยนะแบบเข้าแผนอะประมาณนั้นนะครับ เล่น ซี เอ็ม แล้วก็ stat นักเตะของมันก็เป็นค่าจบสกอร์เยอะด้วยก็ถือว่าเข้าอยู่นะสำหรับเวียร่า ตอนนี้มาที่เปอร์ตีครับอองรีเปิดทัดไปโดนเบียดยังไงเซนิดนึงจะยิงโดนชนอีกทีนึงก็ได้ฟรีคิกครับตรงนี้นะอองรี และได้ฟรีคิก เวียร่ายืนอยู่ไม่ต้องครับต้องอองรีอยู่แล้วอองรีว่ายังไง กำลังจะยิงแต่ตอนนี้ ฝั่งเขาเหยียบเกินกำแพงมาเลยเกมเลยหยุดนะครับ เลยต้องเปลี่ยนตัวใหม่ ไปเบิร์กแคมป์แล้วก็ไปอองรีอีกทีหนึ่งเพราะอองรีมันยิงดีสุดแล้ว เนี่ยช็อตนี้มาแล้วอองรีเหยียบนิดนึงครับออกขวานิดนึงกดขึ้นกดซ้ายแล้วก็ยิงเนี่ยโอ้โหดูดิ เห็นปะ กดลูกศรขึ้นลูกศรซ้ายนะครับแล้วก็หลอดประมาณครึ่งหลอดนะเรียบร้อยเลยเห็นไหมผมคลิปอองรีท่ายิงมันแบบตรงๆด้วยนะ แบบไม่โค้งเยอะเหมือนพวกบิ๊กแฮมอะไรประมาณนี้มันก็ตรงๆเหยียบนิดเดียวก็พลุบเข้าไปเลยสามเหลี่ยมโอ้โหไม่ต้องเซฟลูกนี้นะครับ สวยงาม ต่อมาโซแคมเบลชนเลยครับนี่ความแข็ง แล้วไปแล้วบูกโยซาก้า first touch ไปกระชากไปแล้วครับ ซาก้ากระชากไปซาก้าย้อนมาให้วีเอร่าล็อกหนึ่งทีแล้วก็ low drive เห็นปะ คือมันนิ่มมากเลยนะเว้ยการขึ้นมายิงของวีเอร่าเนี่ย ขึ้นยิงมามายิงเยอะกว่าเปอร์ตีอีกนะโอ้โหวีเอร่าแม่งโคตรเอาปีนี้ Best World Cup เป็นปีที่แบบไปทางเกมรุก อย่างแท้ true นะครับ ตอนนี้ฝั่งเติมขึ้นมา แย่งบอลได้วีเอร่าหวดสวนเลยครับมาที่เบิร์กแคมป์แล้วเห็นอองลีวิ่งก็จ่ายเลยครับผมตัดหลังทั้งแผงสามคนอองลีหลุดมาก็เอี้ยวซ้ายปั่นเข้าไปสามคนตรงนั้นอองลีแซงหมดเลยอ่ะ นี่แหละคือความโกงนะครับของอองลี โอ้โหเบิร์กแคมป์ก็จ่ายดีด้วยอองลีก็แบบวิ่งเร็วอยู่แล้วนะเป็นตัว speed อยู่แล้ว ตอนนี้เปิดมาไม่ได้ม่งครับซาลีบามาให้เบิร์กแคมป์เอี้ยวปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมเบิร์กแคมป์ นะก็ได้ยิงน้อยกว่าอองลีนะเบิร์กแคมป์อองลีรู้สึกดูดีกว่าแต่ถ้าเบิร์กแคมป์เป็น เอช จี นี่น่าจะดูดีกว่านี้เยอะนะครับ พี เอช จี แม่งพลังโคตรโกงเลยสองเท้าด้วยนะครับ นะเบิร์กแคมป์ลูกปั่นลูกหักข้ออะไรอย่างนี้ก็โกงอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้มาที่คีชี่นะครับมาให้เอ็นไรท์ มาให้อองรีต่อมาให้เอียนไรท์แล้วคีชี่ไปรอข้างในครับล็อกเข้าซ้ายโลเลยครับผมคีชี่เติมมายิงสองครั้งแล้วนะ โอ้โหแม่งโคตรเอาแบ็คนี่คือเติมเข้ามายิงได้นะสำหรับแผ่นนี้เกมลุกเต็มตัวจริง แบ็คเติมเข้ามายิงได้แบบตัวในกรอบเลยเยอะนะครับ และช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วครับผมอองรี ลองไปเล่นปีกซ้ายบ้างเอียนไรท์เป็นกองหน้าเนาะ มาให้ปิดเปอร์ตี ออกมาที่อองรีแล้วเห็นแล้วครับวีเอล่าสอดแล้วโยกโค้งๆเข้าหัววีเอล่าเรียบร้อยเลยครับผม เห็นป่ะมันสอดเข้าไปยิงดีมากนะวีเอล่านะพอไปเล่น ซี เอ็ม แล้วก็นักเตะที่เป็น ปี ซี เอ็ม ด้วยนะครับ Best World Cup นี่คือโคตรสุดเลย โอ้โห เห็นวิ่งมาแล้วก็เปิดไปเลยมงเต็มหัววีล่ามงโกงอยู่แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้คือหัวตกด้วยแต่แบบ แม่งเติมเข้าไปยิงดีมากนะวีล่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team อาร์เซนอลเน้นไปทางยุคไร้พ่ายนะครับนะบอกเลยว่านักเตะช่วงนี้คือโหดขึ้นนะถ้างบเนี่ยประมาณเนี้ย สามถึงสี่แสนล้านนี่ก็จะได้นักเตะประมาณนี้เก่งๆหน่อยนะครับแต่ถ้าน้อยกว่านี้ก็ต้อง drop เกรดไป ตามงบประมาณประมาณนั้นนะครับนะ โอเคก็ใครชอบใจคลิปจัดทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.